Cantata Cantata เป็นเพลงเน้นการขับร้องร่วมกับออร์เคสตรา มีประมาณ สี่ถึงห้า ท่อน โดยมีการขับร้องหลายลักษณะได้แก่ การขับร้องเดี่ยว เป็นบทเพลงไพเราะที่เรียกว่า อาเรีย และบทร้องกึ่งพูด คือ ริซิทาทีฟ การขับร้องสองคน และการขับร้องด้วยการประสานเสียง เนื้อหาของการขับร้องที่เกี่ยวข้องกับศาสนาและชาวบ้าน Cantata ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเรียกว่า Religious Cantata และที่เกี่ยวข้องกับชาวบ้านเรียกว่า Secular Cantata แรกเริ่มของเพลง Cantata กำเนิดที่อิตาลี ราวปี หนึ่งพันหกร้อย เป็นบทขับร้องเดี่ยวร่วมกับเครื่องดนตรีไม่กี่ชิ้นเท่านั้น เรื่องราวที่ขับร้องเกี่ยวกับชาวบ้าน ต่อมามีการพัฒนาให้มีการร้องหลายรูปแบบ และมีออร์เคสตราบรรเลงประกอบ รวมทั้งเนื้อหาการขับร้อง มีทั้งเกี่ยวข้องกับศาสนาและชาวบ้านดังกล่าว บาคเป็นผู้หนึ่งที่ประพันธ์ Cantata ไว้จำนวนมาก ส่วนใหญ่เกี่ยวกับศาสนาในการขับร้อง การทำพิธีในโบสถ์ คือพิธีมิสซา โดยประพันธ์ไว้ถึง สองร้อย บท ส่วน Cantata ชาวบ้านประพันธ์ไว้แค่ ยี่สิบห้า บท ซึ่งมีส่วนหนึ่งที่สูญหายไปบ้าง Cantata เป็นบทเพลงที่มีความไพเราะและน่าฟัง เนื่องจากมีความหลากหลายของการขับร้อง แต่ละท่อนซึ่งมีความยากไม่มากนัก ที่นิยมฟังกันส่วนใหญ่ในปัจจุบันคือ Cantata ที่เกี่ยวกับศาสนา Cantata ที่น่าสนใจได้แก่ Cantata หมายเลข หนึ่งร้อยสี่สิบ เป็น Cantata ที่บาคประพันธ์ขึ้น ใช้ร้องในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ของปี หลัง Trinity Sunday ประกอบไปด้วย เจ็ด ท่อนคือ ท่อนแรกร้องโดยวงประสานเสียงและออร์เคสตรา กล่าวถึงประกาศการมาถึงของเจ้าบ่าว ท่อนที่สอง ขับร้องแบบ ริซิทาทีฟ โดยเทนเนอร์และเครื่องดนตรีบรรเลงแนวเบส กล่าวถึงการมาของเจ้าบ่าว ท่อนที่สาม ขับร้องคู่ระหว่างโซปราโนและเบส เป็นการสนทนาระหว่างพระจิตและพระเยซูคริสต์ ท่อนที่สี่ ขับร้องโดยเทนเนอร์และวงประสานเสียง กล่าวถึงการมาของ กล่าวถึงการมาถึงของพระเยซู ท่อนที่ห้า ขับร้องแบบ ริซิทาทีฟ โดยเบสร่วมกับเครื่องสายและเครื่องดำเนินแนวเบส กล่าวถึงพระเยซูให้พรแก่เจ้าสาว ท่อนที่หก ขับร้องคู่กับโซปราโนและเบสและเครื่องดำเนินแนวเบส แสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีระหว่างพระเยซูและคริสเตียน ท่อนที่เจ็ด วงประสานเสียงขับร้องกับวงออเคสตรากล่าวถึงชาวคริสเตียนเคารพในพระเยซูและยินดีให้อยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ ดนตรีส่วนใหญ่มีรูปแบบพรรณนา สอดแทรกทำนอง มีความไพเราะน่าฟัง เนื้อหาเป็นภาษาเยอรมัน Cantata หมายเลขหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด โดยบาร์กเป็น Cantata อีกบทหนึ่งที่มีความไพเราะน่าฟัง โดยเฉพาะท่อนขับร้องประสานเสียง ท่อนสุดท้ายคือ ความสุขของผู้ชายที่ปรารถนา ที่มีความไพเราะนุ่มนวล น่าฟังที่สุด เป็นบทเพลงที่ทุกคนรู้จักดีที่สุดในบทหนึ่งของบาร์ก ประกอบไปด้วย สิบ ท่อนคือ ท่อนที่หนึ่ง ขับร้องด้วยวงประสานเสียง กล่าวถึงพระเจ้าและพระเยซู ผู้ทรงความดีทั้งปวง ท่อนที่สอง ขับร้องแบบ ริซิทาทีฟ โดยเทนเนอร์ กล่าวถึงความเป็นบาปของมนุษย์ และความช่วยเหลือโดยพระเยซู ท่อนที่สาม ขับร้องเดี่ยวโดยอันโต กล่าวถึงพระเจ้าผู้มาปลดปล่อยมนุษย์ ท่อนที่สี่ ขับร้องด้วยเสียงเบส กล่าวถึงการช่วยเหลือมวลมนุษยชาติของพระเจ้า ความบริสุทธิ์แห่งจิตวิญญาณ ท่อนที่ห้า ขับร้องโดยโซปราโน กล่าวถึงการเตรียมตัวเพื่อต้อนรับความดีงามทั้งปวง ท่อนที่หก ขับร้องโดยวงประสานเสียง บรรยายถึงความสุขที่ได้จากการทำความดี พระเจ้าไม่ทรงทอดทิ้ง ท่อนที่เจ็ด ขับร้องเดี่ยวโดยเทนเนอร์ กล่าวถึงพระเจ้าทรงผู้ช่วยเหลือให้พ้นทุกข์ ท่อนที่แปด ขับร้องแบบ ริซิทาทีฟ โดยอันโต กล่าวถึงพระเจ้าทรงช่วยเหลือและไม่ทอดทิ้ง ทรงรักและทรงห่วงใยเสมอ ท่อนที่เก้า ขับร้องเดี่ยวโดยเบส กล่าวถึงพระเจ้าทรงห่วงใยและรักพวกเราทุกคน ทำให้พวกเรามีพลัง ท่อนที่สิบ ขับร้องโดยวงประสานเสียง กล่าวถึงพระเจ้าทรงให้ความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งปวง และข้าพเจ้าจะไม่ทอดทิ้งกัน นี่คือการขับร้องเพลงแบบ Cantata บรรยายโดย วัลลภ งามโคกกลาง